เอาไปไก่ทอม ไปซ่าๆตอนนี้เป็นเวลา5 โมงเย็นนะคะทุกคนจ๋า ไอ้ทอมกับน้องไอ้น้องทรายเนาะจ้ะเนาะ ลูกหน้า กำลังจะไปให้อาหารปลานะคะ ส่วนนางบีก็นั่งเล่นค่ะนี่บรรยากาศรอบๆของวันนี้นะคะทุกคนจ๋า จะประมาณนี้เลยค่ะ ฝนกะสิมา ฮ้อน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 เบิดมื้อค่ะทุกคนจ๋า เอ้า ฮ้อนแห้งฮอด เออบ่แม่นฮอด ฮ้อนเด้อทุกคน ไป เบิ่งเพิ่น มาเล่นนำกันเบิดมื้อจ้ะทุกคนจ๋ามักมาเล่นกับไอ้ทอม เขาซื้อ ขนมให้กิน ซื้อขนมปัง ขนมปังกินนำเขาหมดกินหลายคือหยังตัวน้อยๆหนึ่งแหม เดี๋ยวไปดูบรรยากาศรอบๆบ้านบีกันจ้า คลิปนี้ก็สิบ่ได้ มีหยังหลายนะจ๊ะเนาะก็แค่เห็น สระเห็นหยังเนาะ แค่ ส่ำนี้เนาะจ้ะ ช่วงนี้อากาศนะคะ ฝนตกหลายค่ะทุกคนจ๋าฝนตก แทบซุมื้อเลยแต่ว่าร้อนอ้าวแรงเนาะ เขียวค่ะทุกคนจ๋าอันนั้นคือบ่แม่นข้าวเนาะจ้ะไม่ใช่ข้าวนะคะ แต่ว่าเป็น อันหญ้าเนาะ ฮะ แป๊บนึงแป๊บนึงไอ้ทอมมาแป๊บนึงอ้าว หนึ่งสองสาม ให้ปลาจั่งซี้เนาะจ้ะ มาละ นี่ก็เป็นปลาสัตว์เลี้ยงของไอ้ทอมเนาะจ้ะ ทอมใส่เสื้อแขนยาวร้อนคัก กี่ พู้นปลาเพิ่น เห็นบ่เนาะทุกคนเห็นบ่ ลงมาจั่งซี้มันก็สิบ่ค่อยเห็นเนาะจ้ะเนาะเพราะว่ามันแสงเงาเนาะ การตกกระท้อนของแสงเออบ่แม่น <laughs> เว้าผิดตกสะท้อนของแสงนะคะ ต่อไปก็สิไปนั่งเบิ่งปลาค่ะ ทางนั้นก็หมาเฒ่า
อ่านป่า
นี่นะคะทุกคนจ๋า บรรยากาศรอบๆค่ะ ต้นไม้ต้นไหลกำลังเกิดกำลังขึ้นเนาะอู้น่ะแสงมืดตึบเลย ต้นไม้ต้นไหลกำลังงามเนาะ ฝนมา ทางนั้นก็ต้นบักเดื่อ ต้นกล้วยก็มีตะไคร้ หญ้าแฝกเนาะจ้ะที่เห็นเป็นรอบๆนี่คือหญ้าแฝกเนาะ เราปลูกตั้งแต่แรกๆพู้นเกิดแหน่บ่เกิดแหน่ล่ะ ฉีดเลย พ่อเพิ่นฉีดปุ๋ยให้เด้อบ่แม่นยาฆ่าหญ้าเด้อจ้ะปุ๋ย ฉีดเลยพ่อ พอเราถามว่าฉีดบ่พะนะ ฉีดให้พูนอยู่พูน พอเราว่าเราเฮ็ดออร์แกนิกเนาะเฮียวันแม่เพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดออร์แกนิกจ้ะ เขาเว้าฮอดเรื่องออร์แกนิก อันคุณชายทอมเฮ้ยพะนะ บ่เชื่อ
Organic, yeah.
ไอ้ทอมว่าออร์แกนิกบ่พะนะ แม่นบ่ล่ะเชื่อได้บ่เนาะพ่อเฒ่าก็ได้ ไปไอ้มาขึ้นมาขึ้นมาเบิ่ง นี่ก็สิบ่เห็นบีดอกเด้อเห็นบรรยากาศรอบๆไปค่ะ นี่ เฮ้ยร้อนแรงคุณแม่ คุณแม่
Oh, your mum's come up here. I never see your mum come up here.
เดี๋ยว ไปละ พูนฝนไปตะตกอีกเถอะโทษจ้ะ นี่ Not see here ที่รัก
Oof.
เป็นไลฟ์นะคะ คลิปนี้เนาะ จะบ่ได้ยินหรือบ่ได้ยิน เพิ่นมาเบิ่ง ให้เบิ่งบักเดือแม่กินได้ยัง I go check the fridge okay พาไปเบิ่งต้นบักเดือกันจ้ะทุกคนจ้า มันกินได้ไป พวนแต่บีมา ฮอดนี่3 เดือนแล้วนี่ ได้กินไปเนาะ นิ่มบ่ล่ะแม่
เหลืองอะดินะ
แม่นอยู่บ่ นี่ ลูกฟิกนะคะ หรือบักเดือบ้านเฮาล่ะโอ้นี่ก็เริ่มเกือบแล้ว นี่ กินได้แล้วค่ะทุกคนจ้า เดี๋ยวเบิ่งอีกก่อน มันอยู่ข้างในนี่ ไหนหน่วยหนึง เอาไปให้ลอง ทอมลองเบิ่งกับไอ้ กับน้องไอ้
อันนี้
ไหนอันนี้เน่า มันก็มีเน่าแน่แหละเน่าแน่แม่ มันจะเป็นสีจังซี่เด้อกินได้นี่โอ้ยนั่นเน่าบ่ล่ะ
ติน
เน่าครึ่งหนึง หดน้ำหลายบ่เนาะ บ่ดอก ดกเด้นี่ เป็นโฮมเลย